สวัสดีครับน้องๆสำหรับ เรื่องของการ คิด สร้างสรรค์โปรเจกต์ที่ จะนำเสนอเข้ามานี่นะครับผมคิดว่า สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ มันคือการทำความเข้าใจกับ ประเด็นปัญหาที่น้องๆอยากจะ เข้าไปแก้ปัญหาให้กับชุมชนให้กับพื้นที่เหล่านั้นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดแล้วเราจะได้ข้อมูลมาได้อย่างไร มันก็คงต้องเป็นเรื่องของการเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจสำรวจในทุกมิตินะครับเกี่ยวกับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังคมชุมชนเหล่านั้น ที่มาของประเด็นปัญหาต่างๆนะครับ ให้ได้ครบถ้วนจากผู้เกี่ยวข้องจาก stakeholder ต่างๆอย่างครบถ้วนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานข้อมูลที่ดีที่น้องๆจะนำมาเรียบเรียงเพื่อนำไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาด้วยวิธีการสร้างสรรค์ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของน้องๆซึ่งก็สามารถขอคำปรึกษาได้จากอาจารย์ที่ปรึกษานะครับหรือว่า พี่ๆน้องๆที่อยู่ในชุมชนเหล่านั้นเองซึ่งก็จะสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็คงจะมีตัวอย่างข้อมูลให้น้องๆได้สืบค้นอีกมากมายนะครับจากแหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจากโซเชียลมีเดียที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งผมเชื่อว่าด้วยพลังความคิดและไอเดียดีๆและความตั้งใจดีของน้องๆเนี่ยจะสามารถทำให้น้องๆได้สร้างสรรค์โครงการที่ดีๆมา เสนอให้ ท่านคณะกรรมการแล้วก็ได้ รับการสนับสนุนเพื่อเอาไปปฏิบัติจริงได้อย่างแน่นอนครับส่งกันมาเยอะๆนะครับ